สวัสดีค่ะ หวยฮานอยมาแล้วนะคะ ฮานอยคำนวณตามสูตรนะคะคำนวณตามสูตร ตามสูตรตามสูตรตามสูตรสามนอยวิ่งรูดนะจ๊ะ สามนอยวิ่งรูดฟันที่แปดนะคะแปดเก้าฟันที่แปดนะคะ ฟันที่แปดสถิติ สถิติที่ออกเนี่ยแปดเจ็ดสี่แปดเก้าหกเก้าหกหกสามเก้าเจ็ดสี่เก้าสามสองสามนะคะสองหกสองเจ็ดสถิติที่ออกวันอังคารนะคะ สถิติที่ออกวันอังคารเมื่อวานนี้เข้าสามรอบเมื่อวานนี้เข้าสามรอบ ฟันไปเลยหนึ่งสองของเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้บอกโหมาปังๆเลยค่ะ มาปังๆเลยวันนี้ฟันเจ็ดสี่รอบรอบ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ แปดเจ็ดสี่ เจ็ดสี่แปดเมื่อวานนะคะ แล้วก็วันนี้วันนี้ฟันที่แปดเจ็ดสี่นะคะแปดเจ็ดสี่ ฟันที่แปดเจ็ดสี่ไปเลยรอบพิเศษนะคะรอบพิเศษไปเลยนะคะ แปดอะไรคะแปดสามเก้าสามนะคะที่ออกบ่อยนะคะที่ออกบ่อยสองสามเจ็ดสี่สองหกสองเจ็ดเก้าหกนะคะแปดเจ็ดเก้าสามนะคะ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  ตัวที่ ตัวที่ ตัวที่ขีดเส้นใต้หรือว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยจะเน้นเป็นพิเศษหน่อยนะคะส่วนที่เหลือก็เขียนกันไว้นะคะ กันไว้นะคะเมื่อวานดูสถิติของเมื่อวานนะคะ สถิติของเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เข้าสามรอบเลยจ้ะเข้าสามรอบเข้าที่สองหนึ่งฟันที่สองหนึ่งเลยเมื่อวานแล้วก็ แปดสี่สามค่ะเข้าไปเลยตรงๆค่ะเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยแปดสี่สามนะคะ แปดสี่สามออกแปดสี่ค่ะแปดสี่รอบวีนะคะ เมื่อวานสองเก้าค่ะเก้าสองเก้านะคะ ตัด ตัดไม่หมดนะคะตัดเลขไม่หมดเข้าไปที่สองเก้าหนึ่งเก้า นะคะหนึ่งสองแปดสี่นะคะเมื่อวานนะคะเข้าไปที่ เอ่อสองเก้า สองหนึ่งแล้วก็แปดสี่ของเมื่อวาน วันนี้นะคะวันนี้วันที่แปดธันวาวันอังคารนะคะ วันอังคาร สถิติที่ออกดีนะคะสถิติที่ออกดีนี่จะเป็น เอ่อสองสามเก้าสามแปดเจ็ด เจ็ดสี่สองหกสองเจ็ด และก็เก้าหกนะคะสถิติที่ออกดีนะคะ สถิติที่ออกดีนะคะดูทุกวันอังคารนะคะจะมีแปดกับเก้ากับเจ็ดนะคะแล้วก็ถ้าเป็นหกก็หกสี่อย่างเงี้ยนะคะ เจ็ดสี่เก้าสามเก้าหกสองสามนะคะ แปดเจ็ดอย่างเงี้ยนะคะตามตามสถิตินะคะ ตามสถิติเทียบสถิติกันเลยนะคะ อ่ะไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะแต่ว่าวันนี้เหมือนจะชอบแปดเจ็ดสี่ เมื่อวานนี้ชอบหนึ่งสองกับแปดสี่ก็ออกจริงๆนะคะวันนี้ชอบสองสามนะคะสองสามกับเจ็ดสี่ไม่รู้ว่าชอบค่ะ เลขสองกับสามเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมันจะออกแบบ ออกดีเหมือนกันนะออกดีเหมือนกันแล้วก็ ก็ออกบ่อยนะคะ แปดเก้าหกนะคะแปดเก้าหกเคยออกตรงๆแปดเจ็ดสี่ก็ออกตรงๆนะคะ หกสามเก้าก็ออกตรงๆเคยออกมาแล้วนะคะทุกวันอังคารนะคะวันอังคารนะคะเนี่ยเป็นสถิติพอดีมันเข้ากับ วันนี้พอดีนะคะเข้ากับวันนี้พอดีนะคะ เข้ากับวันนี้เรารูดแปดกับเก้าเลยนะคะรูดแปดกับเก้านะคะ แต่ แต่ฟันไปที่แปดถ้าเป็นแปดก็คือแปดสาม แปดเจ็ดนะคะแปดเจ็ดแล้วก็ อ่าเก้าสามนะคะเก้าสามนะคะเก้าหกอย่างเงี้ยค่ะ อ่าสองเจ็ด นะคะน่าจะดูฟังดูมั่วๆเนาะ ฟังดูมั่วๆนะแต่ว่าแต่ว่าชอบสุดๆเลยวันนี้ก็คือ สองสามค่ะ สองสามกับเจ็ดสี่นะคะ ถ้าถ้าสามตัวสองสามนี่เราเอาเลยเนี่ย แปดสองสามนะคะแปดสองสามเขียนหรือเปล่าเนี่ย แปดสองสามเนาะ ลืมไป แปดสองสาม ลืมไปนะคะลืมไปแปดสองสามยังไม่มีเนาะ สาม แปดสองสาม กับ กับเก้าสองสาม เนาะ อันนี้ชอบส่วนตัวนะคะชอบส่วนตัว เป็นสูตรคำนวณนะคะสูตรคำนวณไม่สามารถทราบได้ว่ามันจะออกตัวไหนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช้สติด้วยนะคะ เอาตัวที่ชอบเลือกเอาตัวที่ชอบนะคะ อีฉันไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนเนาะบางคนก็เน้นๆให้หน่อยเน้นๆให้หน่อย <laughs> เน้นๆให้หน่อยเมื่อวานนี้ก็เน้นๆให้นะคะแปดสาม แปดสี่ หนึ่งสอง หนึ่งสามนะคะก็เน้นๆให้แล้วนะแต่มันฟลุกค่ะ แต่มันฟลุกออกจริงๆแต่มันฟลุกออกจริงๆนะคะ นะคะนะคะ แต่มันฟลุกออกจริงๆเนาะฟลุกออกจริงๆพี่น้องเอ้ย ตามสูตรคำนวณถ้ากดถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะคะกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ เนาะ เป็นสูตรคำนวณนะคะเป็นสูตรคำนวณเข้าทุกตัวนะคะไม่ไม่เลือกว่าไม่เลือกว่าจะมาตัวไหนนะไม่เลือกว่าจะมาตัวไหนแต่รอบพิเศษเนี่ย ตัวนี้ค่ะ รอบพิเศษเนี่ย จะเน้นตัวนี้นะคะ ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะ ไม่รู้นะคะ ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า I don't know นะคะ I don't know นะคะ I don't know อ่ะ ถ้าเป็นรอบ บางคนเนี่ยว่าพี่รอบไหนรอบไหนอะถ้าเป็นสามเก้าเนี่ยอะไม่ได้เขียนให้ <laughs> ถ้าเป็นตัวนี้ก็เป็นรอบปกติแล้วกันเนาะเนาะอย่างเงี้ย รอบปกติแล้วกันอ่ะ บางคนก็จะแบบว่าพี่เน้นๆให้หน่อยนะคะ ปกติ เลขเนี่ยออกแล้วออกอีกได้นะคะฮานอยนะคะออกแล้วออกอีกได้เนาะไม่จำกัดจริงๆนะ มันไม่จำกัดจริงๆนะคะฮานอยมันออกได้หมดเลยนะคะ อืม ตามสูตรคำนวณนะอันนี้รอบพิเศษนะไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะก็เดาไปนะเผื่อมันฟลุกถูกเนาะเหมือนเมื่อวาน เมื่อวานนี้ก็ยังฟลุกถูกเลยนะคะ รอบ V รอบ V จะมาตัวไหนเนาะรอบ V รอบ V นี่ถ้าเป็นก็จะเป็นแปดหกนะ อ่ะฟันไปให้แปดหกแล้วกันเนาะรอบ V นะคะเป็นรอบ วี ไอ พี นะคะ ให้เน้นให้ก็จะเน้นให้นะคะ อีฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะคะอีฉันอีฉันก็อยากรู้เหมือนกันอีฉันจะได้จัดหนักๆนะคะ แปดหกนะคะ แปดหกเนี่ย วี ไอ พี แล้วกันนะคะฟันให้นะคะ วี ไอ พี นะจ๊ะเนาะ โปรดใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โปรดใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า